สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งของเด็ดๆครับพี่น้อง ประเภทเลือดร้อยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องที่หางัวไปเลี้ยงอยู่เด้อครับเด้อ สายพันธุ์ดีๆสายเลือดสูงๆครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่2ตัว เป็นแม่ม่านทั้ง2ตัวครับ ส่วนรายละเอียดก็สิพาไล่เบิ่ง ครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวของบ่าวออบครับ นี่ครับเป็นงัวหลักงัวคอกเพิ่นเด้อครับเด้อนี่เป็นงัวหลักงัวคอกเพิ่นครับเลี้ยงมาตั้งแต่ พุ่นละครับแต่เพิ่นแบเบาะพุ่นละนี่ มื้อนี้เพิ่นอยากสิมาปันพี่น้อง ปันแจกพี่น้องไปเลี้ยงครับ นี่ครับแม่นี่พี่น้องครับราคาสิเป็นจังไดครับ รายละเอียด ราคา ประวัติมันเป็นไดสิภาพให้บ่าวออบเป็นผู้บอกเนาะครับให้เจ้าของเพิ่นผู้บอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องคันอยากได้ก็โทรมาเด้อครับเด้อเบอร์บ่าวออบขึ้นไปให้เนาะ นี่ครับโอ้งามครับงามเนี่ยเนาะ นี่ครับบ่าวออบสวัสดีครับบ่าวออบครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เปิดให้พี่แบ่งพี่น้องเด็ดๆเลยเนาะ
ครับเอาเด็ดๆ2ตัวนี่ครับ
จักตัวครับมื้อนี้ โอ้ ไม่ครับปานสร้างครับตัวนี้ พี่น้องครับให้มาเบิ่งไกลๆด้วยครับตัวนี้ ท้องนี่อู้ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ปานสร้างครับ แม่นี่ครับเอาสายพันธุ์ใดครับสายพันธุ์
สายของ SK 520ครับ
ลูก520
แม่นครับ
ไม่พี่น้องพ่อดังในตำนานครับ520ท้องอ่างลางอยู่พี่น้องท้องจักเดือนครับเนี่ย
ท้อง8 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง8 เดือนกว่า
แม่นครับก็พอออกฟอร์ด
โอ้
พอดังครับ
ใส่พอดังเลยพี่น้องบัด
แม่น
ท้อง8 เดือนกว่ากับออกฟอร์ดในท้องนี่ตัวที่ไหนครับ
ตัวที่2ครับ
ตัวที่2
ครับผม
โอ้ถือได้ว่าสดดินี่
สดครับสดครับ
หัวนี่ล้วนธรรมชาติบ่
บ่ครับแต่งครับแต่ง
แต่งแต่น้อยเล่นบ่
ครับผม
ความสูงครับความสูง
150 บวกครับ
150 บวก
ครับผม
ปาดโถ มาเบิ่งเครื่องครับบันท้ายโอ้ยตูนนุ่น ตูนนุ่นสวดบันท้ายครับพี่น้องโค่นหางไง สีนี่ โอ้สี520นี่บ่ต้องห่วงเลยเนาะ
ครับผมเก็บสีมาสุดยอดเลยครับ
สีแดงซ้ำๆครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อพี่น้องเด้อ
หน้าสวยครับ
หน้าอย่างงาม
บอกเลยว่าเชื่องครับ
ไอ้แม่นคนแม่นไปประกวดนางงามตัวเนี่ย
ครับผม
สงกันลอยกระทงหันแม่นได้เป็นนางงามนพมาศนี่งามแบบนี้ หน้าสวยหน้างามครับข้อน้ำล่างพี่น้องเบิ่งคอเล็บครับ โอ้เล็บสักจึกเด้อลูกสองเด้อพี่น้องเด้อ ในท้องนี่พี่น้องรุ่นเอาแค่เพศครับ นมครับนมถือว่างามเนาะ
ครับนมงามครับ
นมสวยพาลูกมาหนึ่งโตลูกท้องตัวที่สอง สูง150บวกท้องนี่ปานที่จูดิน <laughs> ปานที่จูดินนะครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งกันสองโต อันนี้ งัวเฮาเลี้ยงมาตอนน้อยเลยติจังได
ครับผม
แต่มัน 3-4 เดือนมันติ
แม่นครับผมกับแม่เขากับมะขอดอยู่นี่นะครับ
โอ้ออกอยู่นี่
แม่นครับ
แสดงว่างัวลูกคอกเจ้าของเลย
ครับผม
ปล่อยออกเลย
ครับผม
ปล่อยปันให้พี่น้องไปเลี้ยงติ
แม่นครับ
บัดนี้การรับประกันเด้
รับประกัน15 มื้อครับผม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
โอ้15 มื้อทุกอย่างเลยครับเด้อ อู้สีไหมเจ็บมือเนียนขนาดเลยครับครับบัดนี้ครับราคาครับบัดเนี่ย
ราคาเปิดไว้อยู่ 75,000ครับผม
75,000
ครับ
โอ้ราคาดีอยู่เด้พี่น้องเนี่ย หายากอยู่เด้ครับลูก520ท้องกับออกฟอร์ดท้อง8 เดือนกว่า ก่อนมันก็สิขับค่ายขับค่าขับค่าปีใหม่นี่เนาะออกเนาะ
ครับผมประกันท้องครับเนี่ย
ประกันท้อง8 เดือนกว่าพี่น้อง บันไทยอู้เปิดคักเปิดแน่บันไทย <laughs> ทองเลิกคักเลิกแน่ เพิ่งลูกตัวสองหนึ่งพี่น้องเอ้ยนมกับบ่มีติงนะครับเด้อ นมดีคอดีเล็บดีโค่นหางใหญ่ลำหางตรงฝ้อยหางอยู่ เลยแข็งๆนิดนึงเนาะ
ครับ
ฝ้อยหางเพิ่นบ่อูรั่วปานใดเด้ครับแต่ว่าสีนี่ เม็ดสีนี่เก็บมัน ให้แม่นผู้ใดได้ไปเป็น ง้อคอกไปประจำคอกประจำค่ายเจ้าของนี่โอ้คักครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกมันละครับเปิดไว้75,000 75,000นี่ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้เอ้า
ครับ
การสอบการส่งเด้
อยู่ตามระยะทางครับผม
ตามระยะทาง
ครับผม
ก็คือทุกอย่างโทรมาคุยมาบอกจากัน
แมนครับผม
ช่องทางการติดต่อครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับผม 098 210 1250
ทางไลน์
เป็น Facebook กับเป็นออฟกับแอปครับ
ออฟกับแอป
แมนครับเป็นภาษาไทยครับ
นี่คือ ภาษาไทย
ครับผมออฟกับแอป
ไลน์
ไลน์ก็เป็นออฟภาคี
ออฟภาคี
ครับผม
อันนี้ครับช่องทางการติดต่อพี่น้องสะดวกทางไหนครับผู้อยู่ต่างประเทศครับ โทรเบิร์นบ่สะดวกครับโทรไลน์โทรทางขอความนี่ได้เนาะครับเนาะ
แมนครับ
เห็นงามๆสิครับอยากได้ไปให้พ่อให้แม่เลี้ยงครับ เลี้ยงงัวทั้งทีทั้งเทียซื้องัวทั้งเทียครับเนี่ยเอาเด็ดๆจังซี่ไปเลี้ยงเลยพี่น้อง เอาแม่เลือดสูงๆจังซี่แหละครับเนี่ย แม่นี่สามารถจด F ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปตี F1 ได้ พอเพิ่นมีใบ หลักฐานเพิ่นมีเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาไปจด F1 แล้วลูกนี่ท้องคันเป็นตัวแม่ครับจด F2 ครับ มูลค่านี่รับรองว่าเพิ่มอย่างมหาศาลเลยพี่น้อง เลี้ยงไปเลี้ยงมาช่วงงัวขึ้นนี่ ตอนนี้แสนกว่าเด้ครับนี่ท้องนี่
แม่นครับ
ราคาตะกี้แสนกว่าเด้ครับเพราะว่าเพิ่นเลือดมันสูง
ใช่ แม่นครับผม
นี่เลือดสูงครับพี่น้องครับ มื้อนี้เบิ่งกัน2ตัวตัวนี้ตัวแรกเบอร์แรกครับ 75,000 พี่น้อง เห็นแล้วอยากได้ทักมาเด้อครับเด้อเบอร์ออฟ ผมมาขึ้นไว้นี้นะครับเนาะ หรือสะดวกทางใดพี่น้องต่างประเทศที่เบิ่งอยู่ โอ้อยากได้แม่งามๆสิไปให้อีพ่อแม่เลี้ยงเด้ว่าซั่น ทักมาทางไลน์ทางเบอร์นี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
อ่ะบัดนี้สิพาไปเบิ่งงัวนั่นย่างอยู่แม่นบ่
แม่นครับผม
เป็นงัวแม่สาว
แม่สาวครับผม
แม่สาวท้องแรก
ท้องแรก
ราคาดีเด็ดเล่นบ่
แม่นครับ
เอาเปิดแบงค์พี่น้องครับมื้อนี้ เบาออฟนี่ครับสัญลักษณ์ งัวงาม <laughs> งัวเพิ่นนี่ signature แบบนี้เล่นบ่
แม่นครับ
<laughs> นี่ เป็นของเพิ่นเลยครับนี่คันเพิ่นนี่ได้ยืนจับขายนี่บ่ต้องห่วงครับนี่ บ่เล่นของห้างครับเพิ่นนี่ ครับอ่ะ เจ็บเลยครับนี่ไปพาไปเบิ่งตัวที่สองครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งแม่สาวท้องแรกครับ นี่ครับเพิ่นนี่บ่ให้จับครับเพิ่นเจ็บดัง แทงเข้าไหม
แทงเข้าไหมครับตะกี้ใช้ขุมไว้
โอ้ใส่ขุมไว้พอเดี๋ยวมาแทงเข้าเพิ่นตื่นเลยติ
แม่นครับ
โอ้เหลี่ยมงามตัวนี้แม่บรรทายโอ้โหลูกพ่อไหนครับ
แม่นี่เป็นลูกล็อกคู่ครับแต่ผสมนิวสติงไว้
เป็นลูกสาวของลอโค
แม่นครับ
ผสมนิวสติงได้จักเดือน
3 เดือนกว่าแล้วครับ
โอ
ป้ระกันท้องเลยครับนี่
ผสมนิวสติง3 เดือนกว่ารับประกันทองตัวนี้ง้อลูกคอกเขาบ่
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้ก็ลูกคอกเด้อครับเด้อไม่ครับมีแต่ง้อลูกคอกเลย พูดอะงามครับเนาะ
โอ้สวยครับกระโหลกไง
สาวท้องแรก เนี่ยมันสิตื่น <laughs> ย่านเข้าไปจับดังมัน สูงนี่เท่าใดนอตัวนี้นอ
145บวกได้ครับ
โอ้ความสูงอยู่145เมื่อเบิ่งแข้งเบิ่งขาได้พี่น้องเด้อ ขานี่ตรงเลยพุ่นละ นมโอ้นมงามนมงามครับตัวนี้นมงามงามครับงัวสาวตัวนี้เปิ้นขาใหญ่ครับ บั้นท้ายตูนนู่นสวดออกมา เอาอยู่กับ พี่ ตื่นบ่อยากให้คนจับบัดพันนี้คือคุณแท้ ตัวนี้ตีตัวแดงๆตัวก้อนนี่ตีว่าผู้เฒ่าแขวบ่มีก็เลี้ยงได้ตัวนี้ตี
แม่นครับถึงรับประกันความเชื่อง
<laughs> มันคุณหลาย แต่ตัวนี้ก็ตะกี้มันนั่นบ่ คือบ่เป็นหยังเป็นวังสนเข้านี่
<laughs> เป็นวังสวนเข้านี่ครับ
แค่บ่ให้จับไปซื้อเนาะ
แม่นครับ
มันอยู่แต่ในคอกเด้อครับเด้อนี่ มันอยู่แต่ในคอกสนเข้าบ่ให้จับเลย มาเบิ่งบันท้ายโอ้สอนนี่ครับทองกับนิ้วสติงเด้
ครับผม
สูง145บวกสาวทองแลบครับราคาเปิดหลายปานใด
เปิดไว้55ครับ
55,000
แม่นครับผม
โอ้โหสายเลือดสูงเลย
แม่นครับ
ตัวนี้ใบมันนั่งบ่
มีครบหมดครับใบหลอดครบหมดทุกตัวเลยครับนี่ 2ตัวนี่แม่นครับผม
ทุกตัว พอเขาเลี้ยงไว้ตั้งแต่บักน้อยๆเล่นบ่
แม่นครับ
เอาละพี่น้องครับแม่นี่ครับเอาไปจดเอา F1 เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ครับนี่ จด F1 งามครับแน่นเปี้ยเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
ได้สดคักสดแน่ท้องแรก โอ้เพิ่นบ่ให้ก็ถือว่าเขาใกล้อยู่ดอกนี่มันจับบ่ได้ซื้อพี่น้อง จับบ่ได้ซื้อถือว่าก็นาถือว่าก็สวยเด้เนาะ
ครับ
นี่ หน้าสวยแล้วครับน้ำใต้น้ำล่างข้อบือลึงย้อนโอนโตนเท่ากันครับพุ่นอ่ะ บันทายใหญ่แห้งครับหนาแห้งบันทาย นี่ มาตัวนี้นะ คุณคัก <laughs> นี่แม่ตัวนี้แม่คุณคักนี่แม่ตัวแรกนี่แม่ โอ้โหหาหมื่นหาเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องเด้อครับเด้อ บ่มีตำหนิครับ มื้อนี้มีสองแม่สุนีนบ่
แม่นครับแคนแคนอีกแล้ว
แคนแคน
แคนแคนอีกแล้ว
อีกแล้วพี่น้องแคนแคนปล่อยให้พี่น้อง แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงเด้อครับเด้อนี่เบาออบครับนี่แหละครับขันแม่นงัวของเบาออบเอง ก็คือมีแต่ส่งนี่เนาะ
ครับมีแต่ทรงนี่ครับ
เหลือในคอกอีกจักตัว
ก็เหลือประมาณ4-5ตัวนี่แหละครับ
ขั้นพี่น้องอยากมาเล่นมายามอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่มาบ้านใด คอกอยู่บ้านใด
มาหนองบัวน้อยครับ
บ้านหนองบัวน้อยเนาะ
แมนครับผม
ตำบล
ตำบลสางแซง
อำเภอย่างศรีสุราษฎร์
แมนครับผม
นี่ครับนี่คืองัวเบาออบ ครับขันของเบาออบนี่ไม่ตาโอ้พี่น้องเห็นตะกี้เนาะ
แมนครับ
นี่ตะบัก106 107ตะกี้เนาะ
แมนครับผม
บัดนี้เพิ่นจงไว้ครับงัวลงเพิ่นเลยจงไว้ก็ละ ต้องการอยากใส่เงินละพี่น้อง แม่สาวนี่55,000แม่นี่75,000โอ้คุ้ม ก็สิว่าคุ้มนี่พี่น้องได้งัวดีๆงามๆสายเลือดสูงๆครับจด F1 เด้มัดสุโต
แมนครับ
ลูกก็มาเป็นตัวแม่จด F2
ไปรุ่นแต่ลูกอย่างเดียวเลยครับเนี่ย
ตัวนี้นะเนาะตัว
อันนี้
หนาคักหนาเนี่ย
8 เดือนนิดๆแล้วรอ
แต่เดือนก็กลัวแล้ว
บ่ครบเดือนเดี๋ยวก็เอาคลอดแล้ว
เราบดลได้กินน้องโอ้ยสะใจเลยพี่น้องมื้อนี้งัวบ่ออบนี่
ครับ
แม่นี่โอ้อยากไปตบดากเด้แม่นี่แม่นบ่ให้ไก่ว่ะ
แต่กี้ให้ใบได้ พอแต่สนเขาแล้วมันแคะเลย
เอา พี่น้อง ได้ไปผูกที่คอกใบหัวเหรียญบ่เกิน3 มื้อหมู่นี่เนาะ
ครับผมเอากล้วยรอเขาเดียวนะครับ
ไว้รอข้าวเดียว เอ้า สุดท้ายท้ายสุดบ่ออบบัดเนี่ย มียังฝากพี่ฝากน้องอีกบ่
ก็ อยากให้พี่น้องโทรมากันหลายๆคือเก่านั่นแหละครับ
มาต่อเอาเนาะ
มาถามก่อนนะครับมาต่อมาร้องกัน
ต่อรองได้แม่นบ่เอาก็โทรมาเล่นมายามกัน
แมนครับผม
มาคุยมาพูดจากันได้เนาะ
ครับผม
นี่ครับโอ้หนาไงบัดนี้เพิ่นถือกินหญ้าเด้บาดเนี่ย ไป พากันไปเขาคอกไปหากินหญ้าบาดเนี่ย เอ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยเนาะ <laughs> ได้อยากได้ครับ ไปแล้วไปเลยบาดเนี่ย ครับพี่น้องครับกินข้าวแซ่บนอนหลับครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเงินทองเหลือใส่อ่างทองครับพอกันชิมหน้าชิมไหมครับผมอนันต์ทั่วเบาออบสวัสดีครับ